ชาวบ้านชุมชนบ้านแม่ทะหมู่ที่หนึ่งตำบลแม่ทะอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางนำโดยนายบุญยเดชทิธรรมมาผู้ใหญ่บ้านร่วมกับแกนนำอาสาสมัครป้องกันปัญหาหมอกควันและไฟป่าทำแนวกันไฟขนาดความกว้าง แปด เมตรระยะทาง สิบ กิโลเมตรบริเวณข้างถนนไปอ่างวังฮือ ว่าอ่างวังเฮือนะคะเขตพื้นที่ติดต่อดอยพระบาทเพื่อป้องกันไฟป่าที่อาจจะลามไหม้ดอยพระบาทได้ ขณะเดียวกันหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในอำเภองาวจังหวัดลำปางค่ะระดมกำลังทุกภาคส่วนกว่า สองร้อย คนคิกออฟประชาสัมพันธ์การแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า พร้อมทั้งปล่อยกำลังเข้าดับไฟไหม้ป่าเนื่องจากที่ผ่านมาอำเภองาวเกิดไฟป่ามากเป็นอันดับสองของจังหวัดค่ะ
ทางสำนักงานจัดการทรัพยากร <coughs> ป่าไม้ที่สามในลำปางของเราจะปล่อยนะครับชุดเฉพาะกิจเข้าไปดำเนินการดับไฟป่าในพื้นที่ที่มีปัญหาเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องได้แก่ตำบลแม่ตีบและก็ตำบลบ้านหวด นะครับ โดยวันนี้จะดับไฟป่าให้หมดทุกจุดแล้วก็จะมอบหมายภารกิจให้กับทางอบททั้งสิบแห่งแล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้านทั้งแปดสิบห้าหมู่บ้านดำเนินการเฝ้าระวังนะครับไม่ให้ เกิดปัญหาไฟป่า
นอกจากการเกิดไฟป่าแล้วนะคะอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องเฝ้าระวังต่อเนื่องนั่นก็คือการเผาทางการเกษตรอย่างที่เพชรบูรณ์ค่ะเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและคนที่เกี่ยวข้องจับกุมชาวบ้านได้สองคนในพื้นที่ตำบลท่าโรงอำเภอวิเชียรบุรีเพราะว่าไปลักลอบเผาไร่อ้อยโดยไม่ได้รับอนุญาตนำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีนะคะเพราะว่าตอนนี้อยู่ในช่วงประกาศมาตรการห้ามเผาอยู่สำหรับเพชรบูรณ์ค่ะฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็เกินมาตรฐานต่อเนื่องอยู่ในระดับสีส้มเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพล่าสุดจุดความร้อนที่เกิดจากไฟในจังหวัดเพชรบูรณ์ยังมีกว่า สามสิบ จุดนะคะก็ทำให้นายสรัญยูมีทองคำผู้ว่าราชการจังหวัดสั่งการให้ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อำเภอที่เกิดจุดความร้อน เร่งประสานชุดปฏิบัติการในพื้นที่เข้าตรวจสอบและดับไฟพร้อมทั้งติดตามหาสาเหตุการเกิดจุดความร้อนและไฟป่าเพื่อดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดอย่างเคร่งครัด ส่วนที่เชียงใหม่ค่ะนายอัคราพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดกิจกรรมคิกออฟไถกลบตอซังสร้างดินยั่งยืนฟื้นสิ่งแวดล้อมที่บ้านเตาไหหมู่ที่หกตำบลทุ่งรวงทองอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ตั้งเป้าไถกลบตอซังข้าวเจ็ดสิบสามจังหวัดครอบคลุมพื้นที่หกสิบห้าล้านไร่เพื่อลดฝุ่น กรมควบคุมมลพิษรายงานผลการตรวจวัดคุณภาพอากาศในภาคเหนือวันนี้ สิบเอ็ด จังหวัดที่ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ยังคงเกินมาตรฐานอยู่ค่ะ